มาที่จังหวัดลพบุรีค่ะ เทศบาลเมืองลพบุรีเปิดโครงการประชาร่วมใจ ห่วงใยสุขภาพสายตาเพื่อแก้ไขปัญหาแก่ผู้มีปัญหาทางสายตาในชุมชน เขตเทศบาลเมืองลพบุรีค่ะ เทศบาลเมืองลพบุรีเปิดโครงการประชาร่วมใจห่วงใยสุขภาพสายตา โดยเทศบาลเมืองลพบุรีร่วมกับกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองลพบุรีร่วมกันจัดขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาแก่ผู้มีปัญหาทางการมองเห็น โดยการตรวจคัดกรองโรคทางตา ค้นหาผู้ที่มีปัญหาทางสายตา โรคทางตา และตรวจวัดสายตาโดยจักษุแพทย์ ให้แก่ประชากรกลุ่มผู้สูงอายุ ประชาชนกลุ่มเสี่ยงและผู้ด้อยโอกาสในชุมชนเขตเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมสนับสนุนแว่นสายตาที่เหมาะสม เพื่อให้ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี มีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติสุขโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่าปัญหาสุขภาพสายตาเป็นเรื่องสำคัญที่ประชาชนจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในการดูแลดวงตาถนอมสายตาเฝ้าระวังป้องกันโรคที่เกี่ยวกับดวงตาวิถีชีวิตสิ่งแวดล้อมตลอดจนเทคโนโลยีต่างๆที่มีผลกระทบต่อสมรรถนะสายตาและดวงตามีการเปลี่ยนแปลงรวดเร็วขึ้นซึ่งปัจจุบันค่ะพบว่าผู้ที่มีปัญหาทางสายตาเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ด้อยโอกาสที่พบปัญหาทางสายตาเช่นตาพร่ามัวจากโรคต้อที่ตาปัญหาสายตายาวทำให้การมองเห็นไม่ชัดเจนซึ่งเป็นสาเหตุให้ไม่สามารถทำกิจกรรมได้อย่างปกติและอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุจากความสามารถในการมองเห็นลดลงค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีกลุ่มวัยทำงานที่ต้องนั่งทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานทำให้เกิดภาวะผิดปกติของการมองเห็นเทศบาลเมืองลพบุรีจึงจัดทำโครงการประชาร่วมใจห่วงใยสายตาอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องเพื่อสนองต่อความต้องการของประชาชนในการแก้ไขปัญหาทางสายตาให้แก่ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีต่อไปค่ะ